สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พบกันกับ Ivy Ying-Sang เลยนะเจ๊นะเจ๊ วันนี้นะคะไอวี่ก็จะมาแบบว่า แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ได้ รู้จักกับหัวนะคะ บอนสีนะคะ สายพันธุ์ต่างๆเนาะที่ไอวี่ซื้อมานะคะ แล้วอยากจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้ใช่ป่ะ บอนสีมันมีราคาแพง เพราะฉะนั้น เคล็ดลับเคล็ดลับแบบ งบน้อยนะคะ แต่อยากได้บอนสีที่ราคาสูงๆแต่งบน้อยทำยังไง ก็ไป เข้าไปใน Shopee Lazada หรือว่าไปตามหานะคะ ซื้อหัวบอนสีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่ะก็จะได้ต้นบอนสี ที่เรา อยากได้นะคะ แค่นั้นเอง ราคานะคะ หัวหนึ่งก็ไม่ถึงร้อยนะคะ ยี่สิบก็มีนะคะ ที่ไอวี่ซื้อก็อย่างหัวเล็กๆอย่างนี้เนาะ สามหัว สามหัวยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยไซส์เล็กๆ ถ้าไซส์เล็กๆก็จะได้ต้นเล็กนะ ต้นเล็กๆอย่างนี้ อุ้ยแต่ถ้าเกิดไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ สามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เป็นกอใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน คือไปเลือกนะคะ เข้าไปแล้วก็ไปเลือกว่าเอ้ยเราอยากได้บอนสีตัวไหนอะไรเงี้ยแบบมือใหม่อย่างเราเนาะก็แบบเอออยากจะมีเล่นไว้บ้างอะไรเงี้ย ก็ลองทำดูอะไอวี่ก็ซื้อมาเยอะเลย เดี๋ยวมาดูนะคะว่าไอวี่ซื้อตัวไหนมาบ้างนะคะทุกคน ไปเลยจ้าไปเลย อันนี้ก็จะเป็นหัวบอนสีนะคะ อันนี้พันธุ์อะไร พันธุ์นกกระทาค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เพชรพิรุณค่ะ อันนี้หัวใหญ่เลยนะคะ หัวใหญ่ก็ตกอยู่ที่ประมาณสามสิบกว่าบาทเนาะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปาเต๊ะค่ะ ปาเต๊ะเป็นบอนสีทางภาคใต้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นบอนสี ทับทิมสยามค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็มี เริ่มมีรากมีอะไรงอกมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น ชมพูอันดามันค่ะ บอนสีนะคะ หัวจากทางภาคใต้เหมือนกันนะคะ ก็มีหัวเล็กหัวใหญ่นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือก ขนาดแล้วก็ราคาได้นะคะ ต่อไปตัวนี้นะคะจะเป็นลูกไม้ป่าค่ะ ลูกไม้ป่านะคะ จะมีหัวใหญ่อย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีเขี้ยวมาให้แล้วนะคะ มีรากนะคะ ตัวนี้นะคะจะพร้อมออกหน่อแล้วนะคะ ต่อไปตัวนี้นะคะจะเป็นปะแป้งค่ะ ปะแป้งก็จะเป็นสาวน้อยปะแป้งค่ะ นี้ได้มาสองหัวนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นผีเสื้อยักษ์นะคะ ก็จะเป็นบอนสีนะคะ ใบใหญ่มากเลยนะคะ รูปผีเสื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่า หลังจากที่เขาโตแล้วจะเป็นยังไงเนาะ เราจะอัปเดตเรื่อยๆ อันนี้บอนสีชื่อว่าอะไรเอ่ย ทับทิมสีชมพูค่ะ ทับทิมสีชมพูนะคะ นี่ เยอะมากๆเลยนะคะ กองนี้ เยอะมากๆเลย มีหลายหัวเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นอีเหนาค่ะ อีเหนาใบก็จะเป็นสีขาวเขียวนะคะ นี่นะคะ ได้มาสองหัวเนาะ อันนี้ค่ะ ตัวตัวที่แพงเหมือนกันเนาะ อันนี้จะเป็นร่อนทองค่ะ ร่อนทอง วีก็ได้มาแต่หัวเล็กๆนะคะ ร่อนทองนะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น ทับทิมสีชมพูค่ะ เอ๊ะ ทับทิมชมพูอันนั้นก็มีเนาะ อันนี้ก็ทับทิมชมพูนะ แต่ว่าได้แบบอันนี้คือแบบหัวใหญ่มากนะคะ วิจะเลี้ยงเป็นแบบ กอใหญ่ๆเลยนะคะ ไม่ไม่สับนะคะ ไม่ผ่าหัวนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อ๋อมีอีกมีอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ
ส่วนแป๊บหนึ่งนะคะ
ราคากำลังจะขึ้นนะคะ เพื่อนๆรีบไปหาเลยนะคะ เจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะ นี่นะคะ
เดี๋ยวไอวี่นะคะจะปลูกให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ ที่เขามีรากแบบนี้นะคะ เพราะว่า เขาใส่ถุงมาให้เรา ทีนี้มันอบนะคะ มันอบ ก็เลยมีรากออกมา เทคนิคง่ายๆ ถ้าเราอยากให้บอนสี ที่มาเป็นแบบหัว ธรรมดา หัวเง่าประมาณเนี้ยธรรมดานะคะ เราต้องนำเขาอะ แห้งๆแบบนี้เนาะ ไปล้างน้ำ แช่น้ำไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็หาถุงมานะคะ ถุงซิปหรือว่าถุงแกงถุงอะไรก็ได้นะคะ มาใส่เขาลงไปในถุง ใส่เขาลงไปในถุงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝา เอ้ย ไม่ใช่ปิดฝา มัดยาง เออ มัดยางใช่ป่ะ มัดยางแค่นี้คือเหมือนอบเขาไว้อะให้รากเขางอก ให้รากเขางอกมา หลังจากนั้นเราถึงนำไปปลูกนะคะ ประมาณนี้ง่ายๆ อ่ะ ซึ่งตัวนี้ของไอวี่ก็ เอ่อพันอะไรแล้วเมื่อกี้ทิ้งกระดาษไปอีกแล้วนะคะจำไม่ได้เลยพันอะไรเนี่ย ตัวนี้อ่ะมีรากงอกออกมาแล้วนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปปลูกกันนะคะสิ่งที่ Ivy ใช้นะคะในการปลูกบอนสีนะคะแล้วก็แบบ โตเร็วเคล็ดลับ ก็จะมี ขุยมะพร้าวหรือมะพร้าวสับก็ได้ รองใต้กระถาง นะคะ ตามด้วยดินก้ามปู ผสมกับ ตัวใบใบใบมะขามแก่นะคะหรือใครไม่มีใบมะขามแก่ก็ไม่เป็นไรเนอะก็คือใช้ดินก้ามปูนะคะขุยมะพร้าวกับดินก้ามปูแค่นั้นเอง แล้วถ้าเราอยากให้ปุ๋ยเขาเราก็จะใส่ ปุ๋ยละลายช้าออสโมโคสสูตร สิบสาม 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 นะคะ แบบนี้ใส่เข้าไปเดี๋ยววิจะสาธิตให้ดูเนาะ แล้วก็ รดน้ำ เช้าเย็น แบบนี้ ไปเถอะพูดมากแล้วเดี๋ยวไปทำกันนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันเนาะโอเคค่ะไปเลยจ้าไปเลย
อ่าอันนี้กาบมะพร้าวใส่ลงไปนะคะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของกระถางนะคะ กะเอานะคะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปเอาดินก้ามปูมาดินก้ามปูใส่ลงไปนิดหน่อยก่อน ใส่ลงไปนิดหน่อยก่อนนะ อันนี้หัวบอนเห็นไหม เอาตรงเง่าตรงนี้นะคะขึ้นนะคะชูขึ้นนะคะเพราะตรงนี้แหละคือจะแตกยอดออกมานะคะอันนี้ตรงก้นมันนะ ก็วางไป ฝังไม่ต้องลึกมาก หลังจากนั้นก็เอาดิน ก้ามปูของเรานะคะกบ กบให้ทั่ว แค่นี้แหละปลูกง่ายๆ แค่นี้ ให้เห็นหัวเขาเนี่ยเห็นหัวยอดเขาอะ ประมาณนี้ แค่นี้กดข้างๆนิดหน่อยพอ ให้หลวมๆ ไม่ต้องแน่นมากเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปรดน้ำกัน แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยไปนิดหน่อย นะคะหลังจากนั้นเราก็ ไปรดน้ำกันจ้า เราก็รดน้ำนะคะ ใครมี ฝักบัวก็รดได้นะคะ วันนี้ฝักบัวรดน้ำไอวี่ เสียนะคะก็เลย ต้องเอาถ้วยมารดแบบนี้ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะคะน้ำเขาก็จะซึมลงมาข้างล่าง ดีแล้วนะคะ โอเคประมาณนี้ และน้ำที่เหลือจากถ้วยนี้นะคะเราก็ เก็บไว้นะคะแบบนี้เลยเก็บไว้เฉยๆแบบนี้ แล้วเราก็นำ กระถางค่ะใส่ลงไป น้ำเยอะไปเอาออกก่อน เอาน้ำแบบไม่ต้องเยอะนะ เหมือนถ้าใครมีจานรองก็จานรอง เพราะว่าบุเพราะว่านี้ อะไรนะ เขาอะต้องมีน้ำหล่อเขาไว้ประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นเองงอกเอง นะคะ อย่างของไอวี่ไอวี่ทำเยอะเห็นปะไอวี่ทำเยอะก็เลยต้องแบบมีประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆนี่เห็นไหม มีป้ายแปะว่าอันนี้ยี่ห้ออะไรผลิต <laughs> ผลิต เพาะวันไหนไม่ใช่ผลิตวันไหน ประมาณนี้นะคะ อันนี้ทับทิมแดง ปลูกวันที่สิบเดือนเก้า อันนี้ร่อนทอง ปลูกวันที่สิบเดือนเก้าอะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะงงไง เพราะว่าไอวี่ทำไว้ขายด้วยนะคะ ก็เลย ต้องเขียนป้าย มี name tag ติดไว้ประมาณนี้เนาะ มีชายชนนะคะอันนั้น อันนี้เป็นชายชนนะคะ หัวชายชน เพราะวันที่สิบเดือนเก้า หัวใหญ่ หัวเล็ก มีหมดเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้นะคะ เราก็พยายามดูแลเขานะคะ ประมาณนี้เนาะ ให้โดนแดดบ้างนะคะ จะเป็นแดดลำไรก็ได้นะคะ ถ้าอยู่ในสแลนก็จะสวยดีนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มีตู้อบเนาะ ก็จะเป็นแดดลำไรจะเจ็ดสิบ สามสิบนะคะ ประมาณนี้นะคะ ยังเล็กๆอยู่ก็แดดลำไรไปก่อน แล้วพอโตอีกหน่อยก็คือพาเขาออกมาอาบแดดบ้างนะคะ เพื่อที่จะให้ใบบอนนะคะ เขากัดสีนะคะ
ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปวิดีโอของ Ivy นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้วี่ด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยจ้า